นายุ่งมาเยือนมาแล้วนายุ่งมาเยือน ส่งเสียงด้วยแล้วมาแล้วนายุ่งมาเยื
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม
อน
วันนี้น้ายุ่งมาเยือนนะครับ จะพาท่านผู้ชมมาดูอาชีพอีกอาชีพหนึ่งนะครับ ซึ่งอาชีพนี้ทำเงินให้ชาวบ้าน รวยเป็นล้านๆนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมตามน้ายุ่งมาเลยว่าน้ายุ่งจะพาไปดูอาชีพอะไร อาชีพไอ้หนุ่มรถเกี่ยวครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันเลยว่า เขาทำอาชีพนี้มานานหรือยังแล้วรายได้เป็นยังไง ครับสวัสดีครับพี่ครับ พี่ชื่ออะไรครับ
เก่งครับ
เก่งนะชื่อเล่น
ชื่อจริงเลยครับ <chuckles> ครับ
ชื่อจริง <laughs> เก่ง แล้วทำอาชีพไอ้หนุ่มรถเกี่ยวมานานหรือยัง
โอ้โฮ นานแล้วครับ
นานแล้วกี่ปีแล้ว
ประมาณ ยี่สิบ ปีได้ครับ
ยี่สิบปี
ครับ ตั้งแต่ผมเป็นหนุ่มวัยรุ่นแหละ
เอาตั้งแต่เป็นหนุ่มเลย
ครับ
อ๋อ
ตอนนี้ผมอายุ
ครับ
สี่สิบ กว่าแล้ว
สี่สิบปีแล้วแล้วรายได้เป็นไงดีไหม
ก็ดีครับ
ดีนะ
รายได้ดีครับ
เอาสมมติว่าเรามาเกี่ยวเนี่ยไร่หนึ่งเท่าไหร่
ไร่หนึ่งถ้าเจ้าของบ้านเติมมันให้ผมก็เก็บเขาแค่ สามร้อย ครับ
สามร้อยต่อหนึ่งไร่
ครับ ครับ
นี่นี่นี่รถของเราเลยป่ะ
รถของเราอะครับ
อ๋อรถของเราไร่ละสามร้อยเขาเติมน้ำมันให้เรา
ครับ ครับ
แล้ววันหนึ่งเกี่ยวได้ประมาณกี่ไร่
ก็ถ้าข้าวตั้งก็ได้ประมาณวัน ยี่สิบ ไร่ เพราะมันเป็นเป็นอุ้ม
อ๋อ อ๋อเขาตั้งได้ประมาณวันละยี่สิบไร่
ครับ
วันละข้าวล้ม
ข้าวล้มก็ประมาณ สิบ ไร่ก็หล่อแหล่แล้ว <chuckles>
แล้วแล้วสิบไร่ใช่ไหม
ใช่
อ่าแล้วแล้วทำอาชีพนี้มีความสุขไหม
ก็มี มีความสุขครับ แต่มันก็คันมั่ง เหนื่อยมั่ง อะไรมั่ง เครียดมั่ง
<laughs> อาชีพนี้เกี่ยวกับคันเลยใช่ไหม
ครับ
คันเลย
ที่มันตามกันตามตาม
อ๋อตามๆกันมาสมัยก่อนเนี่ยใช้คนเกี่ยว
คนเกี่ยวหอบกัน
คนหอบ รถนวด
ครับ
เดี๋ยวนี้รถนวดรถเกี่ยวพร้อมกันเลย
พร้อมเลย
พร้อมเลย
พร้อมเป็นเม็ด
เป็นเม็ดออกมาเลยอ๋อพร้อมที่จะไปขายโรงสีได้เลย
ออกไปเลย ครับ
แล้วรถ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 เกี่ยวเนี่ยแพงไหม
อ๋อ แพงครับ
แพงตอนนี้เท่าไหร่ราคา
ประมาณ สองล้านเจ็ด
สองล้านเจ็ดรถคันนี้นะคันที่เห็น
พร้อม พร้อมเสร็จ
พร้อมเสร็จเลยนะพร้อมมาทำมาหากินได้เลย
พร้อมทำมา
แล้วเมื่อก่อนเท่าไหร่ประมาณ
เมื่อก่อนเนี้ย
แรก
ทีแรกเลย เพราะมันไม่มีอุ้มมีอะไรนะ
ๆอ่ะฮะ
มัน สามแสน กว่า
เลอ
ผม ผมเล่นมาตั้งแต่รุ่นนั้นแหละ
เลอสามแสนกว่าบาทแล้วตอนนี้สองล้านเจ็ด
ก็สี่ส่วนก็เหลือประมาณส่วน
อืม
มันเป็นค่าซ่อมบำรุงซะ
อืมแล้วมันพังบ่อยไหม
ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะ <chuckles> เอาเรื่องเหมือนกัน
เอาเรื่องกันนะเอาอย่างเช่นนานานาพื้นหลมๆเงี้ยไปไปไหวไหมรถคันนี้
ไหวครับ
ไหวนะ
ไหว
พื้นเปียกเลยแฉะเลยนะนะ
ใช่ไหวครับ
นี่ก็คืออาชีพอีกอาชีพหนึ่งนะครับที่ว่าไอ้หนุ่มรถเกี่ยวนะครับสมัยก่อนต้องใช้คนเกี่ยวใช้คนหอบใช้คนรถนวดอะไรเงี้ยนะฮะแต่มาสมัยนี้ยุคมันเปลี่ยนไปยุคสมัยมันเปลี่ยนไปนะครับท่านผู้ชมใช้รถเกี่ยว <laughs> นายุ่งนายุ่งวันนี้ลาไปก่อนครับท่านผู้ชมพบกันตอนหน้านะครับสวัสดีครับ
นายุ่งมาเยือนมาแล้วนายุ่งมาเยือน ส่งเสียงด้วยแล้วมาแล้วนายุ่งมาเยือน